อันนี้นะครับ ช่องฟารียะฮ์ Channel ครับ พามาเที่ยวชมที่ไหนนะคะ ที่ไหนนะคะ
ไม่รู้
เอ้า
แต่รู้ว่ามาเที่ยวทะเล
โอ้ย เดี๋ยวนะครับ ที่ไหนเอ่ย ดูนะครับ มีเรือแล้วครับ เห็นเรือ เห็นเรือแวบๆครับ ซูมดูนะครับ โอ้
ตรงนี้คือใหญ่มากเลยอะ
โอ้
มันแบบทะลุลงมา แล้วก็กระโดดสูงแบบนี้
โอ้ ไม่รู้ที่ไหน ไม่รู้จังหวัดอะไรนะครับพี่น้อง สวยมาก ช่องฟารียะฮ์ Channel นะครับ วันนี้ยังไงครับ มีอะไรน่าสนใจครับที่นี่ บอกหน่อยเร็ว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  อ้าว นี่ครับ แอบเล่นเฟซบุ๊กอยู่ตรงนี้เองครับ คุณแม่ของเจ้าของช่องนะครับ
ทำไมจ๊ะ
เฮ้ย ตัวหายไปไหน
เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ดูสิเนี่ย บอกให้พามาเที่ยว ดูดิ ดูดิ เดินรอบเลย เอาละ ดำ นี่นะครับ บรรยากาศดีมาก ครับ โอเคครับ